เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผม ก็ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการสร้างไฟล์ http injector ถาวรนั่นเองนะครับผม สำหรับคนที่อยากทำถาวรไปแจกเนาะโอเค ก็ก่อนอื่นนะครับไม่ต้องมีบัญชีนะครับผมก็ให้เราเข้ามาที่แอป http เลยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตล้างข้อมูลก่อนไปนะครับผม เดี๋ยวไม่ลบไม่ลบ โอเคเดี๋ยวลบให้ก็ได้นะครับผมอ่า ก็ก่อนอื่นนะครับผมให้เรามาที่ตรงนี้ครับผมสามขีดนะครับสามขีด ซ้ายบนนะครับอ่าคลิกเข้ามาครับผมหลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับผม ก็จะเจอคำว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ล่างล่างสุดเลยนะครับผม อ่าต้องคุณต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับเพื่อโหลดบัญชีจากอ่าแอป http นั่นเองนะครับผมนะ โอเคคลิกเข้ามาครับผมถ้าไม่มีเน็ตมันก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับมันก็จะหมุนแบบติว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 อยู่แบบนี้นะครับ อ่าอ่าโอเคนะครับผมถ้าไม่มีเน็ตนะตอนนี้ผมมีอยู่นะครับ <coughs> โอเคหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะเจอบัญชีทั้งห้าเลยนะมันจะมีคำว่าฟรีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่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 เลยนะครับ ก็ให้เราเลือกมาสักบัญชีหนึ่งนะครับอย่างตัวยกตัวอย่างในคลิปนี้นะครับผมจะเลือกเป็นบัญชีของ อ่าบัญชีที่สี่นะครับของแอปนะฮะอ่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับบัญชีที่สี่แล้วนะครับก็ให้เรากดเปิดตรงนี้ครับผมหลังจากนั้นก็กดบันทึกไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมอ่ารูปแบบข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็จะตามนี้เลยนะครับก็วางตามผมเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคเมื่อคุณผู้ชมวางเสร็จนะครับก็ให้เรากดคำว่าเริ่มเลยครับเดี๋ยวกดเริ่มเลยนะครับอ่า แล้วก็มาดูกันซิว่ามันติดหรือเปล่านะครับอ๋อบัญชีนี้มันใช้ไม่ได้นะครับผมก็ให้เรามาเปลี่ยน บัญชีใหม่นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยว ไปบัญชีที่หนึ่งแล้วกันนะครับอ่า โอเค อ่าแล้วก็ลองดูครับผมอ่าถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าได้นะครับแต่มันจะติดยากหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นบัญชีรวมนั่นเองนะครับก็คือประมาณว่าคนคนที่มีแอป http แล้วสร้างไฟล์เป็นเนี่ยก็เขาก็ใช้บัญชีนี้อะไรทำนองนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนบัญชีไปเรื่อยๆนะครับเอาบัญชีที่มันติดง่ายๆนะครับ ก็เนาะ ก็ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู อ่ามันก็จะอ่าติดนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือติดเรียบร้อยนะครับผมนะ ก็เนี่ยครับวิธีการทำบัญชีมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมอ่าเอ้ยวิธีการทำไฟล์มันก็ไม่ได้ยากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ